สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 6 ตุลาคมนะคะ จากภาพตลาดก่อนเลยนะคะ เราก็จะเห็นว่าเมื่อวานนี้เปิดกระโดดขึ้นมานะคะ แล้วก็เดินหน้าขึ้นมาต่อได้นะคะ กราฟ 60 นาทีเนี่ยให้สัญญาณซื้อแล้วก็เข้ามาในเขต overbought อีกครั้งหนึ่งเราก็เลยมองว่าวันนี้ถึงมองขึ้นต่อแต่ก็ไม่น่าขึ้นไกลนะคะ แนะนำทยอยขายตามแนวต้านนะคะ แนวต้านก็จะเป็นช่วง gap ที่เปิดเอาไว้นะคะ ก็คือบริเวณที่ 1368 นะคะ ถัดไปก็คือกรอบด้านบน 1376 จุดนะคะ น่าจะ ทยอยทำกำไรในช่วงนั้นออกไปก่อน แล้วก็ลงมานะคะ ตั้งรับใหม่ได้นะคะ ที่ 1356 กับ 1348 จุดตามลำดับนะคะ Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว TPIPL นะคะ ตัวนี้นี่ดูเหมือนจะรอจังหวะ break เส้น EMA 75 ขึ้นไปนะคะ ขาดอีกนิดเดียวนะคะ เมื่อวานนี้ยังปิดไม่ได้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยดูตามสัญญาณฟื้นตัวจากเครื่องมือระยะสั้น แล้วก็ MACD ที่เริ่มยืนได้ก่อนที่จะหลุด Zero Line คิดว่ามีลุ้นขึ้นไปถึงแนวต้านประมาณ 2.58 บาทถึง 2.64 บาทนะคะ รับก็คือ 244 cut loss ที่ 240 ค่ะ ถัดมาเป็น ITD นะคะ ITD เริ่มยกตัวขึ้นมาจากเส้นแนวรับ EMA 75 วันนะคะ ตรงนั้นเนี่ย 7.90 บาทเรามองว่าไม่น่าจะลงต่ำกว่านี้นะคะ เพราะว่าแรงซื้อเมื่อวานเข้ามาหนาแน่น แล้วก็เครื่องมือเริ่มทยอยกันฟื้นตัวนะคะ จุดนี้น่าลุ้น rebound มากกว่านะคะ แนวต้านที่จะอยู่ที่ 8.35 ถึง 8.55 แล้วก็วางจุด cut loss ที่ 8.70 บาทนะคะ ตัวสุดท้ายเป็น FORTH นะคะ ตัวนี้ก็น่าจะได้เวลา rebound เหมือนกันนะคะ ถ้าดูแท่งเทียนจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เป็น body เล็กๆนะคะ แต่ว่ามีลักษณะของการสร้างฐานจนเมื่อวานนี้นะคะ เป็นแท่งเทียนแท่งใหญ่ bullish ขึ้นมา แล้วก็ Modified Stochastic ส่งสัญญาณซื้อหลังจาก oversold มานานนะคะ volume หนาแน่น แนวรับจะอยู่ที่8บาท5 8.25 บาทนะคะ ต้าน8.65 บาท 8.95 บาทแล้วก็ cut loss ที่8บาท15 สตางค์ค่ะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ